รีวิวโน้ตบุ๊ก Gaming จอใหญ่ สิบเจ็ดจุดสาม นิ้ว สเปค Ryzen เก้า ตัวใหม่ การ์ดจอเป็น RTX สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ แรงอย่างคุ้ม สวัสดีครับ พบกับรายการ เรียล Review นะครับ ในคลิปนี้ AdminPong เนี่ยได้มีโอกาสรีวิวนะครับ กับอีกหนึ่งโน้ตบุ๊ก Gaming ตัวแรงแล้วก็ราคาเนี่ยคุ้มค่ามาก ๆ เลยกับ MSI Katana A สิบเจ็ด AI นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่จอใหญ่นะครับ เล่นเกมสะใจหรือว่าทำงานเนี่ยแบ่ง สอง หน้าจอได้แบบสบาย ๆ เลยทีเดียว แน่นอนนะครับ มาเข้าตัวสเปคใหม่ล่าสุดนะครับ เป็น AMD Ryzen เก้า แปดเก้าสี่ห้า เอช เอส นะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน Ryzen แปดศูนย์สี่ศูนย์ Series นะครับ ที่เน้นเลยเรื่องของการประมวลผลด้าน เอ ไอ นะครับ เพราะว่ามี เอ็น พี ยู ในตัวอย่าง เอ็กซ์ ดี เอ็น เอ ซึ่งเป็น เอ ไอ Engine นะครับทำให้เราเนี่ยได้ของตัวเทคโนโลยี Ryzen AI ตอบโจทย์เลยสำหรับคนที่ต้องการเอาไปใช้งานด้านการประมวลผลด้าน เอ ไอ โดยเฉพาะนะครับ หรือแม้แต่การใช้ทั่วไปเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดี อย่างเช่นอะไร Windows Studio Effect นะครับ ก็จะเบลอฉากหลังนะครับ Eye Contact Auto Framing ได้อย่างลื่นไหลสวยงามแล้วก็เป็นธรรมชาติ กรณีที่เราเนี่ยใช้งานด้านวิดีโอคอลหรือว่าประชุมออนไลน์ หรือว่าถ้าใครเนี่ยเอาไปใช้งานนะครับ อย่างตัว Windows Copilot ก็สามารถใช้งานได้อย่างดี และถ้าใครใช้งานสายตระกูล Adobe นะครับ อย่างตัว Premiere Pro เนี่ยก็จะมีฟีเจอร์มากมายที่ใช้งานร่วมกับตัว เอ ไอ ซึ่ง Ryzen AI ตัวนี้ก็จะทำงานสอดประสานกันทั้งแบบ on chip ในตัว ซี พี ยู เองนะครับรวมไปถึงแบบ on cloud ด้วย แล้วก็ในอนาคตตัว Ryzen AI นะครับก็จะมีบทบาทมากยิ่งขึ้น แน่นอนว่าถ้าใครจะซื้อนะครับโน้ตบุ๊กสักเครื่องหนึ่งเป็น gaming เป็น creator หรือว่าเป็นใช้งานทั่วๆไปเนี่ยก็แนะนำว่าควรจะซื้อโน้ตบุ๊กที่มี ซี พี ยู เป็น AMD Ryzen AI นะครับ อย่างตัวนี้ก็จะเป็น Ryzen เก้า แปดเก้าสี่ห้า เอช เอส ส่วนอื่นๆนะครับ ได้เลยเรื่องของตัวความเป็น gaming การ์ดจอ GeForce RTX สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ ถือว่าเป็นตัวแบบแรงมากๆ อยู่ใน tier บนๆแล้ว เล่นเกมทุกเกมเนี่ยลื่นแน่นอน ในส่วนของตัวหน้าจอเองก็จอใหญ่สะใจนะครับ ฟีเจอร์ gaming ต่างๆ ก็ถือว่าครบถ้วนครันนะครับ ไฟ อาร์ จี บี สี่ โซน กดแบบ gaming ระบบความร้อนก็ถือว่าค่อนข้างเย็นด้วย Cooler Boost ไฟ เรียกว่าถ้าใครมองหาโน้ตบุ๊ก gaming สักเครื่องหนึ่งนะครับ หน้าจอ สิบเจ็ด นิ้ว ตัวนี้ก็ถือว่าน่าซื้อมาก ๆ เลย สเปคเต็ม ๆ ของ MSI Katana A สิบเจ็ด AI นะครับ ก็ถือว่าแรงนะครับ เหลือเฟือเลย ไม่ต้องอัปเกรดแล้วก็สามารถทำงานหรือว่าเล่นเกมได้เป็นอย่างดีนะครับ ซี พี ยู นะครับก็จะเป็น AMD Ryzen เก้า แปดเก้าสี่ห้า เอช เอส ก็ถือว่าเป็นตัวท็อปสุดเลยของรหัสที่เป็น เอช เอส Series ทำงานแบบ แปด core สิบหก thread นะครับ ที่ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ ห้าจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ ด้วยกัน แล้วก็มีค่า ที ดี พี เนี่ยตั้งแต่ สามสิบห้า วัตต์จนไปถึง ห้าสิบ วัตต์ด้วยกัน ก็เรียกว่ามีความ dynamic เรื่องของ power ค่อนข้างสูง ในส่วนของตัวสถาปัตยกรรมก็จะเป็น Zen สี่ สี่ นาโนเมตร ฉะนั้นแล้วแรงร้อนน้อย แล้วก็แบตอึดใช้ได้เลย การ์ดจอแยกนะครับก็จะเป็น NVIDIA GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ ตัวมีค่า ที จี พี เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า วัตต์ด้วยกัน ในส่วนของตัว แรม นะครับก็จะมีขนาด สิบหก กิกะไบต์ ดี ดี อาร์ ห้า บัส ห้าพันหกร้อย เมกะเฮิรตซ์ และก็ยังรองรับการอัปเกรดเพิ่มขึ้นได้อีก ส่วนตัว Storage นะครับก็จะเป็น เอส เอส ดี เอ็ม พอยต์ ทู เอ็น วี เอ็ม อี พี ซี ไอ อี นะครับ Gen สี่ ความจุ หนึ่ง เทราไบต์ หน้าจอก็จะเป็น Sizing สิบเจ็ดจุดสาม นิ้ว เขาเรียกเป็น Full เอช ดี Panel เป็น ไอ พี เอส Ratio เป็น สิบหกต่อเก้า โดยมี Refresh Rate นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ แล้วก็ค่าขอบเขตสี เอส อาร์ จี บี เนี่ยอยู่ที่ราวๆ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนอื่นๆนะครับก็จะได้การเชื่อมต่อไร้สายเป็น Wi-Fi หก อี พร้อมกับ Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดสาม แล้วก็ที่โดดเด่นเลยที่ผมชอบด้วยนะครับ เป็น Notebook Gaming ที่มาพร้อมกับตัวชุดโปรแกรม Microsoft Office Home and Student ทำให้เราเนี่ยสามารถใช้งาน Word Excel PowerPoint ได้เลย จริงๆ ตีมูลค่ามาก็ราวๆ สี่พัน บาทนะครับ การรับประกันก็จะเป็นแบบ สอง ปีนะครับ ปีแรกก็จะเป็นแบบ global ทั่วโลก แล้วก็อีก หนึ่ง ปีก็จะเป็นประกันเฉพาะประเทศไทย กับราคานะครับ เริ่มต้นอยู่ที่ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท จนไปถึง ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งเพื่อนๆนะครับสามารถดูสเปคเต็มๆได้ตามนี้เลย รวมไปถึงนะครับยังมีรุ่นที่เป็นหน้าจอ สิบห้าจุดหก นิ้วด้วย อย่าง Katana เอ สิบห้า AI เพื่อนๆก็สามารถดูได้ตามภาพนี้เช่นเดียวกัน โดยจากที่ผมนะครับได้ลองใช้งานมากับ MSI Katana A สิบเจ็ด AI ตัวนี้นะครับ บอกเลยว่ามีหลายอย่างที่ผมชอบเลยจะมาสรุปจุดเด่นให้ฟังกันนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ มันจัดว่านะครับเป็น Notebook Gaming จอ สิบเจ็ดจุดสาม นิ้วที่แรงคุ้มค่าต่อราคามากๆนะครับ ได้เป็น Ryzen เก้า ตัวท็อปสุดนะครับ ได้เป็นการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ ได้ Office แท้ด้วยนะครับ แล้วก็ฟีเจอร์อื่นก็ถือว่าครบถ้วนครบครัน เรียกว่าถ้าใครมองหาโน้ตบุ๊ก Gaming ขอแรง ขอจอใหญ่ งบสักประมาณ สี่หมื่น กว่าบาท ห้าหมื่น กว่าบาท ตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวเลือกแรกๆ ถัดมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของตัว ซี พี ยู เลยนะครับ เจาะจงเลยว่าจากการที่เป็น AMD Ryzen เก้า แปดเก้าสี่ห้า เอช เอส นะครับ มันแรงนะครับ มันเหลือเฟือเลย ในการที่เราจะเล่นเกมไปทำงานไป หรือว่าเน้นเล่นเกมเป็นหลักนะครับ ได้หลังตัวความแรง ความลื่นไหลนะครับ รวมไปถึงเรื่องของการใช้งานได้ เอ ไอ เพราะว่าตัวนี้เป็นรุ่นที่มีเทคโนโลยี Ryzen AI นะครับ จากการที่ข้างในเนี่ยมันมี เอ็น พี ยู Neural Processing Unit นะครับ อย่างตัว เอ็กซ์ ดี เอ็น เอ เนี่ยช่วยการประมวลผล ช่วยการเร่งงานด้าน เอ ไอ ต่างๆด้วยกัน เรียกว่าถ้าใครเนี่ยจะซื้อโน้ตบุ๊กสักเครื่องหนึ่ง และคาดหวังว่าต้องใช้งานด้าน เอ ไอ ด้วย ตัวนี้ก็คือ ซี พี ยู ที่ดีนะครับ ถัดมาการ์ดจอแยกขอย้ำอีกรอบหนึ่งว่ามันเป็นการ์ดจอเบอร์ที่แบบเหมาะเลยที่ควรจะเล่นเกมได้ลื่นทุกเกมนะครับไม่ว่าจะปรับกราฟิกแบบไหนก็ตามทีรวมไปถึงมันเหมาะสมกับตัวเขาเลยเป็น Full เอช ดี ด้วยแหละนะครับใช้แล้วทุกเกมเนี่ยเรียกว่าปรับสุดได้ทุกเกมนะตอนนี้ผมลองปรับดูแล้วนะครับ Forza Horizon ห้า Cyberpunk สองพันสิบเจ็ด นะครับ คือมันลื่นจนเราประทับใจแหละ ส่วนอื่นๆนะครับก็จะเป็นเรื่องของตัวดีไซน์ ผมว่า Katana นะครับทำได้ดีนะ ทั้งภายนอกนะครับ ภายในฝาหลังนะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยถือว่าเป็นโน้ตบุ๊ก gaming ที่ดีไซน์โดดเด่น ไม่ซ้ำใคร มีความแบบ iconic ตามสไตล์ของตัว เอ็ม เอส ไอ เขานะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นครั้งแรกด้วยแหละ ที่ซีรีส์ Katana ตัวนี้ใช้ ซี พี ยู เป็นตัว AMD Ryzen ต่อมาก็จะเป็นของตัวคีย์บอร์ดนะครับ ตัวนี้ได้เป็นตัวคีย์บอร์ด Gaming ไฟ อาร์ จี บี สี่ โซนสวยงาม แล้วก็เป็นแบบใหม่ด้วย แบบโปร่งแสง โปร่งใส ปุ่มใหญ่กดสะดวก ระยะกดอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด มิลลิเมตรถือว่ากดได้ลึกเลย รองรับพวก N-Key Rover Anti Ghost เรียกว่าถ้าใครเป็นสาย gaming เนี่ยต้องชื่นชอบกันอย่างแน่นอน ต่อมาก็จะเป็นเรื่องตัวความร้อนที่เกิดขึ้นนะครับ เขาใช้ตัวเทคโนโลยีระบายความร้อนเนี่ยเป็น Cooler Boost ไฟ Heat Pipe เนี่ยหลายเส้นเลยนะครับ เมื่อลองใช้งานแบบหนักๆ ต่อเนื่องยาวนานหลายชั่วโมงนะครับ อุณหภูมิ ซี พี ยู อุณหภูมิตัวการ์ดจอเนี่ยจัดว่าเย็นนะครับ เย็นกว่าหลายๆรุ่นเลยแหละ แล้วก็ตัวเครื่องเองเนี่ยก็ทำงานอย่างเสถียรภาพสูงด้วย เรียกว่าถ้าใครกังวลเรื่องของตัวความร้อนที่มันสูงเมื่อเราเล่นเกม ตัวนี้สอบผ่านสบายๆ ปิดท้ายนะครับ อีกหนึ่งอย่างที่ผมชอบก็คือมันเป็นโน้ตบุ๊ก gaming ที่แบบเป็น gaming จริงจังนะครับ แล้วก็ยังให้ชุดโปรแกรม Microsoft Office Home and Student มาให้ด้วย ก็เรียกว่าถ้าใครเนี่ยเป็นนักเรียนนักศึกษา หรือว่าคนทำงาน เราเนี่ยไม่ต้องไปจ่ายตังค์เพิ่มเพื่อซื้อโปรแกรมนี้แล้ว เพราะว่าเครื่องนี้ bundle มาแล้วนะครับ ส่วนข้อควรรู้ก่อนซื้อนะครับ ก็มีอยู่เล็กน้อยด้วยกันนะครับ ซึ่งก็ไม่พูดถึงไม่ได้ หน้าจอก่อนเลยนะครับ หน้าจอตัวนี้ก็ถือว่าเป็นไซส์ที่ดีนะครับ Resolution ผมก็โอเคนะ จริงๆแล้วนะครับ แต่ค่าความละเอียดสีเนี่ยมันได้เป็น เอส อาร์ จี บี ไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรียกได้ว่าถ้าใครเนี่ยคาดหวังจะเอาไปใช้งานด้าน Creator ตัวนี้ก็อาจจะไม่ตอบโจทย์ทั้งหมด แนะนำว่าซื้อจอแยกของ เอ็ม เอส ไอ ก็ได้เนาะที่เป็นจอ เอส อาร์ จี บี ร้อยเนี่ยไปเพิ่มเติม ก็สามารถแก้ไขจุดนี้ได้แล้ว อีกหนึ่งอย่างนะครับก็จะเป็นเว็บแคมให้มาเป็นแบบความละเอียด เอช ดี เฉยๆนะครับ ก็คือเป็น เจ็ดสองศูนย์ พี ผมคิดว่าโน้ตบุ๊กในยุคนี้ถ้าให้ดีเนาะควรจะเป็นเว็บแคมแบบ Full เอช ดี หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี กันหมดแล้วนะครับ อีกหนึ่งอย่างนะครับ มันเป็นโน้ตบุ๊ก gaming ที่เป็นรุ่นประจำปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วนะครับ แต่มันก็ยังมีพอร์ต ยู เอส บี สองจุดศูนย์ มาให้ หนึ่ง พอร์ตอยู่ ส่วนตัวผมคิดว่ามันควรจะให้มาเป็น ยู เอส บี สามจุดสอง ทั้งหมดแล้วในตอนนี้ ก็เรียกว่าอาจจะเป็นข้อควรรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ที่เรียกว่าถ้าใครไม่ติดใจอะไรในส่วนนี้ก็ซื้อได้เลย หรือถ้าใครคิดว่ามันติดนิดหน่อย จริงๆข้อจำกัดตรงนี้ก็พอแก้ไขได้หรือว่ารับได้นะครับ ทดสอบนะครับเล่นเกม พับจี ตอนนี้ผมเองก็ปรับกราฟิกนะครับเป็นสุดหมดทุกอย่างเลย แล้วก็โหมดในการใช้งานนะครับ User Scenario เนี่ยก็จะเป็น Ultra Performance นะครับ ก็บอกเลยว่าโห Frame rate ที่เราได้มาเนี่ยค่อนข้างสูงเลยนะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ เจ็ดสิบ เลยนะ ถือว่าเพียงพอต่อการเล่นแน่นอนนะครับ แล้วก็เหลือเฟือแหละ เพราะว่าจริงๆแล้ว refresh rate ของเครื่องนี้ก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์นะครับ ก็เรียกว่าจริงๆแล้วเราสามารถที่จะเปิด VSync ให้ frame rate เนี่ยมันวิ่งนิ่งๆได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฟรมเลยนะครับ ก็เรียกว่าถ้าใครคาดหวังว่าอยากจะซื้อโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ไปเล่นเกมประมาณ พับจี เนี่ยมั่นใจเลยว่าลื่นแน่นอนนะครับ เพราะว่าตัว Ryzen เก้า เองนะครับ การ์ดจอ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ เองเนี่ยก็มันแรงเหลือกินเหลือใช้เลยทีเดียว โอเค เดี๋ยวไปต่อกันที่อีกเกมดีกว่านะครับ มาต่อกันที่เกม Forza Horizon ห้า นะครับ อันนี้ก็เป็นตัว Benchmark ผมก็ปรับแบบ Extreme เลยนะครับ เปิด ดี แอล เอส เอส นะครับ แล้วก็เป็น Ultra Performance นะครับ frame rate ที่ได้ออกมาบอกเลยว่า ลื่นมากๆเลย เพียงพอต่อการเล่นเกมนี้มากๆเลย กับเกมแข่งรถนะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วอยู่ที่คนว่าอาจจะปรับกราฟิกให้มันแบบประมาณ medium หรือเปล่านะครับ แล้วก็ปรับตัว ดี แอล เอส เอส เนี่ยให้มันเหมาะสมมากกว่านี้หรือเปล่า อันนี้แล้วแต่คน แต่ว่าในส่วนนี้คือผม bench ให้ดูนะครับ ส่วนเกมอื่นๆ แล้วก็ผลการทดสอบเกมอื่นๆนะครับ ก็สามารถดูได้ตามภาพนี้กันได้เลย พามาดูผลการ benchmark อื่นๆของ MSI Katana A สิบเจ็ด AI นะครับ ผมขอเริ่มจากตัว Cinebench ก่อนเลยก็แล้วกันนะครับ Multi Core นะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยสามสิบ นะครับ Single Core ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง คะแนน ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่สูงแหละ เพียงพอต่อการใช้งานประมวลผลหนักๆแน่นอน ถัดมานะครับตัว พี ซี Mark สิบ นะครับ คะแนนเนี่ยก็ถือว่าสูงสมกับเป็นตัว Ryzen เก้า เลย อยู่ที่ เจ็ดพันแปดร้อยสิบเอ็ด ใช่แล้วถ้าใครเอาไปทำงานสาย productivity นะครับ หรือว่า multitasking หรืออื่นๆ เอาว่าเหลือเฟือมากๆเลย ถัดมานับกับคะแนน ทรี ดี Mark อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยสิบเก้า สมกับเป็นตัว อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับ เล่นเกมลื่นไหลทุกเกมแน่นอนกับความละเอียดที่เป็น Full เอช ดี ต่อมานะครับก็จะเป็นความเร็วของตัว เอส เอส ดี นะครับ ความเร็วในการอ่านอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ในการเขียนอยู่ที่ สามพันสามร้อยสามสิบห้า เมกะไบต์ต่อวินาที ก็ถือว่าเป็น เอส เอส ดี ความจุ หนึ่ง เทราไบต์ที่ความเร็วสูงใช้ได้เลย และสำหรับอุณหภูมินะครับที่เกิดขึ้นเมื่อเรา Full Load ใช้งานต่อเนื่องยาวนานนะครับ ความร้อนสูงสุดที่เกิดขึ้นเนี่ยสำหรับตัว ซี พี ยู นะครับจะอยู่ที่ เก้าสิบหกจุดสี่ องศาเซลเซียส ส่วนตัวเนี่ยถือว่าเย็นเลยนะ ใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวการ์ดจอนะครับร้อนสุดเลยจะอยู่ที่ เก้าสิบ องศาเซลเซียส ก็คือจัดว่า MSI Notebook เครื่องนี้เย็นแน่นอน สำหรับการทดลองใช้งานแบตเตอรี่นะครับ แบบประหยัดพลังงาน เปิดดู YouTube ผ่านทาง Microsoft Edge นะครับ ลดเสียงลดแสงลงมา ปิดไฟคีย์บอร์ดอ่าก็สามารถดู YouTube ได้ยาวนานประมาณ ห้า ชั่วโมง ส่วนตัวก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะ อาจจะไม่ได้เยอะ แต่ก็เข้าใจว่า ซี พี ยู ก็เบอร์แรงนะครับ หน้าจอก็ใหญ่ด้วย ฉะนั้นแล้วถ้าใครจะพกพาไปใช้งานนอกสถานที่แบบทั้งวันก็พกอะแดปเตอร์ไปด้วยจะอุ่นใจกว่า ปิดท้ายนะครับกับการทดสอบตัวหน้าจอด้วยตัว Calibrite นะครับ ค่าขอบเขตสีนะครับที่ออกมาแล้ว Color Gamut เอส อาร์ จี บี จะอยู่ที่ หกสิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่มันดีแล้วแหละนะครับ แต่ก็ต้องระมัดระวังในการที่เราจะเอาไปทำงานสาย Creator ที่คาดหวังว่าจะได้ขอบเขตสี เอส อาร์ จี บี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เมื่อเทียบกับฟังก์ชันฟีเจอร์ แล้วก็สเปคโดยรวมเนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่ยอมรับได้ในส่วนนี้ แต่ก็แอบเสียดายนิดนึง สำหรับตัวดีไซน์นะครับ MSI Katana A สิบเจ็ด AI ตัวนี้ก็บอกเลยว่ามันเป็นดีไซน์ที่มีความเป็นเอกลักษณ์สูงนะครับ มองแวบแรกเนี่ยก็รู้เลยว่าตัวนี้ MSI Katana Series อย่างแน่นอน เพราะว่า Katana ตัวนี้ก็มีมาสักพักแล้วนะครับ วัสดุตัวเครื่องโดยรวมเนี่ยก็จะเป็นพลาสติกนะครับ แต่ก็เป็นเกรดสูง เป็นสีดำแบบด้านๆ แต่ก็แอบมันนิดหน่อยในบางส่วนด้วยกัน ฝาหลังนะครับก็จะมีความเรียบง่ายเลยในส่วนนี้เป็นโลโก้ Dragon Shield นะครับ แบบนูนต่ำลงไปอ่าแล้วก็มีเส้นสายตัวนี้พาดผ่านเอาไว้อยู่นะครับ ก็ถือว่าสวยงามลงตัวประมาณนึงเลย เชื่อว่าหลายคนเนี่ยคงจะชื่นชอบกันนะครับ นอกจากนี้บริเวณขอบตัวเครื่องต่างๆด้วยกันนะครับ ตั้งแต่ตัวฝาหน้าจอตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวเครื่องในบางจุดในบางส่วนเนี่ยเขาจะมีดีไซน์แบบ Brick Texture อารมณ์คล้ายๆกับตัวต่อนะครับแซมเอาไว้อยู่ ผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรายละเอียดที่ทาง เอ็ม เอส ไอ เนี่ยเขาตั้งใจแล้วก็ใส่ใจนะครับ ใส่มาให้เรียกได้ว่าเป็นดีไซน์ที่ต่างจากโน้ตบุ๊ก gaming ยี่ห้ออื่นๆอย่างแน่นอน มาต่อที่ด้านในตัวเครื่องนะครับ หน้าจอเองก็เป็นจอใหญ่ สิบเจ็ดจุดสาม นิ้ว ขอบหน้าจอก็บางเฉียบเลยนะครับ ด้านบนก็จะเป็นเว็บแคมนะครับแบบ เอช ดี พร้อมกับตัวไมโครโฟนแบบคู่นะครับตั้งเอาไว้อยู่ ก็ไว้ใช้งานด้านการวิดีโอคอลทั่วไป แล้วก็ยังมียางรองนะครับกระจายอยู่ทั่วหน้าจอด้วยกันด้านบนตรงนี้นะครับ หน้าจอเองก็เป็นแบบด้าน แสงเนี่ยก็จะไม่ค่อยสะท้อนนัก ถัดลงมาตรงกลางหน้าจอก็จะเป็นโลโก้ เอ็ม เอส ไอ อยู่ หนึ่ง จุด ต่อที่ตัวเครื่องนะครับ ใต้หน้าจออ่าตรงนี้นะครับก็จะมีการทำดีไซน์แบบ Brick Texture เอาไว้อยู่ พร้อมกับมีการทำร่องเอาไว้ดูดอากาศเย็นเข้าไป แล้วก็เพื่อเป่าลมร้อนออกทางด้านหลังหรือว่าด้านข้างด้วยกัน ส่วนตัวคีย์บอร์ดนะครับก็จะเป็นแบบ Gaming ไฟ อาร์ จี บี สี่ โซน ปรับแต่งได้เปลี่ยนได้จากแบบวิ่งไปวิ่งมานิ่งๆ เป็นไฟขาวเฉยๆก็ได้ หรือเป็นไฟแบบ cycle แบบนี้ก็ได้ โดยมีปุ่ม ดับเบิลยู เอส ดี เนี่ยมันแบบโปร่งแสง ได้ความโดดเด่นเลยนะครับ แล้วก็ปุ่มทิศทางถือว่าปุ่มใหญ่ใช้ได้นะครับ ปุ่มทิศทางเองนะครับ ก็ยังเป็น hotkey ด้วย อย่างปุ่มกดขึ้นบนนะครับ ก็จะเป็นปุ่มเร่งรอบพัดลมแบบรอบจัดนะครับ ส่วนปุ่มกดลงล่างก็จะเป็นปุ่ม crosshair ซ้ายและขวาก็จะเป็นการ play pause กับตัวพวก content media ต่างๆด้วยกัน และทางขวานะครับก็จะเป็นการปิดหน้าจอลงไป พร้อมกับมี numpad มาให้ด้วยนะครับ เรียกว่าถ้าใครเนี่ยคาดหวังว่าขอโน้ตบุ๊ก gaming ที่มีแป้นตัวเลขด้วย ตัวนี้ตอบโจทย์ ส่วนเรื่อง feeling ในการกดบอกเลยว่าดีนะครับ ระยะกดอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด มิลลิเมตร มีการเด้งรับกับนิ้วเป็นอย่างดี พร้อมกับตัวดีไซน์ของตัวปุ่มเองแต่ละปุ่มเนี่ย มันโปร่งแสงเห็นไหมขอบขอบนะครับทำให้ไฟ อาร์ จี บี ที่มันเปล่งออกมาเนี่ยสวยงามเป็นพิเศษ สุดท้ายในส่วนนี้ก็คือปุ่ม power นะครับ โปร่งแสงเหมือนกัน พร้อมกับมีสถานะด้วยว่าตอนนี้เราเนี่ยใช้การ์ดจอ on chip นะครับ Radeon เจ็ดแปดศูนย์ เอ็ม อยู่ หรือว่าเราใช้เป็นการ์ดจอแยก อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ อยู่ โดยถ้าเป็นไฟสีขาวก็จะเป็นการ์ดจอ on chip ถ้าเป็นไฟสีส้มก็จะเป็นการ์ดจอแยกนะครับ อันนี้พอดีผมเปิด Master Switch เอาไว้อยู่ มันเลยเป็นสีส้ม แม้ว่าเราถอดอะแดปเตอร์ไปแล้วก็ตาม ถ้าลงมาก็จะเป็น touchpad ขนาดใหญ่ประมาณหนึ่งนะครับ ดีไซน์แบบซ่อนปุ่มเอาไว้ คลิกซ้ายคลิกขวา สัมผัสก็ถือว่าลื่นติดมือแล้วก็ใช้งานได้อย่างแม่นยำนะครับ อาจจะดูเล็กสักหน่อย เพราะว่าตัวเครื่องมันค่อนข้างใหญ่นะครับ ส่วนอื่นๆนะครับ ก็จะมีของตัวสติกเกอร์นะครับบ่งบอกถึงตัวฟีเจอร์ของ Katana A สิบเจ็ด AI ตัวนี้นะครับ อย่างเช่น Master Switch Cooler Boost ไฟ แล้วก็ต่อหน้าจอเนี่ยเพิ่มได้อีก สอง จอด้วยกัน Wi-Fi หก อี ระบบเสียงก็เป็น Nahimic แล้วก็รองรับตัว Hi-Res Audio อีกด้วย อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นสติกเกอร์นะเป็นแบชบ่งบอกว่าตัวนี้เป็น AMD Ryzen เก้า แล้วก็เป็น Ryzen AI ด้วย เรียกว่าถ้าใครมองหาโน้ตบุ๊กที่เป็นสเปค AMD Ryzen แปดศูนย์สี่ศูนย์ Series นะครับ มองสติกเกอร์นี้เลย จะเป็นแบบสีดำพร้อมกับขอบที่เป็นสีส้ม แล้วก็บอกตัวเลขว่าเป็น ห้า เป็น เจ็ด หรือว่าเป็น เก้า อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นการ์ดจอนะครับ NVIDIA GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ ที่เราคุ้นเคยกัน ส่วนบริเวณที่วางข้อมือก็ยังมีการทำลวดลายนะครับ แบบหมุดเอาไว้เล็กน้อย ก็ถือว่าเป็นลูกเล่นเรื่องของตัวดีไซน์ที่ทาง เอ็ม เอส ไอ เนี่ยเขาเก็บงานละเอียดมากๆเลย มาต่อที่ด้านล่างของตัวเครื่องก็จะมีดีไซน์แบบรังผึ้งอ่ามีการทำช่องดูอากาศขนาดใหญ่เข้าไป มองเข้าไปจะเห็นถึงตัวพัดลม สอง ตัวนะครับ แล้วก็มี heat pipe ที่เป็นทองแดงด้วย ส่วนตัวลำโพงเนี่ยจะเป็นแบบ สอง วัตต์ สอง ตัวด้วยกัน อยู่ที่บริเวณขอบด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาของมุมตัวเครื่องด้านหน้าแบบนี้ และก็ขอบขอบตัวเครื่องนะครับ ให้ดูที่ด้านหลังก่อนก็แล้วกันนะครับ ก็จะเป็นช่องความร้อนนะครับ ที่มีฟินแบบสีเงิน ก็ดูสวยงามลงตัวกับตัวเครื่องดี ด้านข้างทางซ้ายของตัวเครื่องเนี่ยก็จะเป็นช่องต่ออะแดปเตอร์แบบหัวกลมนะครับ ช่องความร้อน ยู เอส บี Type A สามจุดสอง หนึ่ง ช่อง แล้วก็ช่อง ยู เอส บี สองจุดศูนย์ Type A หนึ่ง ช่องนะครับ แม่มันเข้าขั้นคลาสสิกแล้วนะอันนี้ อีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะเป็นช่องต่อฟอร์ไมนะครับ แล้วก็ ยู เอส บี Type A สามจุดสอง หนึ่ง ช่อง และช่อง ยู เอส บี Type C นะครับที่รองรับการต่อหน้าจอแยกได้ด้วยอ่าแล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับไว้ต่อหน้าจอแยกโดยเฉพาะเลยเรียกว่าเราเนี่ยสามารถขยายการเชื่อมต่อทั้งสองพอร์ตนี้ได้พร้อมๆกัน รวมหน้าจอหลักแล้วก็จะเป็น สาม จอเลยนะ สุดท้ายนะครับก็จะเป็นช่องต่อ แลน อาร์ เจ สี่สิบห้า อีกหนึ่งช่องด้วยกัน ก็ถือว่า MSI Katana A สิบเจ็ด AI ตัวนี้นะครับก็มีดีไซน์ที่สวยงาม เชื่อว่าหลายคนก็น่าจะชื่นชอบเหมือนกัน มาถึงการถอดงัดเพื่ออัปเกรดนะครับ ฝาล่างตัวนี้บอกเลยว่าแกะได้ง่ายนะครับ ไขควงสี่แฉกขันตัวออกมา แล้วก็เรียงให้ดีนะ เพราะว่าน็อตแต่ละตัวความยาวสั้นไม่เท่ากันนะครับ แล้วก็ใช้มือเปล่าเนี่ยงัดด้านหลังออกได้เลย สบายสบายถือว่าถ้าใครเนี่ยอยากจะอัปเกรดหรือว่าทำความสะอาดในอนาคต เปิดมาแล้วนะครับ เราก็จะพบกับฮาร์ดแวร์ด้านในนะครับ แล้วก็ความลี้ลับของตัวฝาหลังฝาล่างตัวนี้ เขาจะมีในส่วนของตัวเหมือนกับแผ่นโลหะเนี่ยแปะเอาไว้ด้วย ผมเนี่ยเข้าใจว่าเขา ตั้งเอาไว้เพื่อให้ตัวแบตเตอรี่เนี่ยมันแนบกับตัวเครื่องได้สนิทนะครับ แต่จะบอกว่าไอ้แผ่นเหล็กเนี่ยมันก็มีมวลประมาณหนึ่งเหมือนกันนะ ก็ไม่แน่ใจว่าทำไมถึงเลือกใช้แผ่นเหล็ก โอเค มาดูที่ตัวไฮไลท์กันดีกว่านะครับ ระบบความร้อนนะครับเป็น cooler boost ไฟนะครับ heat pipe หกเส้นแบบทองแดงแบบ share pipe เลย พัดลม สอง ตัวขนาดใหญ่ เป่าออกด้านหลัง สาม ทิศทางด้วยกันแบบนี้ หนึ่ง สอง แล้วก็สามนะครับ ก็เรียกว่าเป็นพัดลมที่ใบพัดค่อนข้างใหญ่ทีเดียว เมนบอร์ดเองนะครับ ก็เห็นว่ามันดูแบบเว้าๆนะครับ มีการยืดออกมา ต้องบอกว่าเขาใช้เมนบอร์ดเนี่ยร่วมกับตัว Katana เอ สิบห้า แหละ อันนี้ดูไม่ยากอะเนาะ แต่มีการแบบขยับขยายพัดลมออกไป แล้วก็มีการต่อสายแพนเนี่ยออกไปเพื่อเชื่อมต่อกับพอร์ตเชื่อมต่อต่างๆด้วยกัน ส่วนตัวแรมนะครับก็จะให้มาเป็นแบบแปดกิกสองตัวรวมเป็นสิบหกกิกนะครับ ก็คือเป็นแบบ ดี ดี อาร์ ห้า นะครับ แล้วก็ในส่วนของการอัปเกรดบอกเลยว่าสามารถอัพได้สูงสุดนะครับอยู่ที่ หกสิบสี่กิกะไบต์ ก็เรียกว่าถ้าใครเนี่ยซื้อแรมมาในอนาคตอะเนาะ สามสิบสองกิกะไบต์สองตัว ตัวนี้รุ่นนี้ใส่ได้นะครับ ส่วนตัว storage นะครับ เอส เอส ดี เอ็ม ดอท ทู ตัวนี้เลยหนึ่งเทราไบต์ให้มาแล้วนะครับ แต่ถ้าใครคิดว่าอยากจะอัปเดตเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถเพิ่มตรงนี้ได้ เพราะว่ามันมีเรื่องของตัวสล็อตเอาไว้อยู่นะครับ แต่ผมก็เข้าใจว่าอาจจะต้องอาศัยให้ทาง เอ็ม เอส ไอ เนี่ยเขาทำให้เอง อย่างเช่นพวกศูนย์บริการต่างๆด้วยกัน อาจจะต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือในการยึดกับตัว เอส เอส ดี ตรงนี้อยู่ ส่วนอื่นนะครับก็เป็นแบตเตอรี่ลำโพง สอง ตัวแบบจอยขยับได้นะครับ งานประกอบโดยรวมข้างในเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้เลยตามสไตล์ของ เอ็ม เอส ไอ นะครับ น้ำหนักชั่งจริงของตัวเครื่องนะครับ ก็จะอยู่ที่ สองจุดเจ็ด กิโลกรัมนิดๆนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เข้าใจได้รับได้กับหน้าจอ sizing นี้ และเมื่อชั่งรวมนะครับกับตัวอะแดปเตอร์ขนาด สองระหว่างด้วยกัน จะอยู่ที่ สามจุดห้า กิโลกรัม ก็ถือว่าเป็นน้ำหนักที่พกพาได้ไม่ยากนัก สรุปรีวิวนะครับกับ MSI Katana A สิบเจ็ด AI นะครับ ก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊ก Gaming ที่น่าซื้ออีกหนึ่งรุ่นเลย ถ้าใครคาดหวังว่าอยากได้จอใหญ่ๆ สเปคแรงๆนะครับ แล้วก็ราคาคุ้มค่า ผมว่าตัวนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอนนะครับ หรือว่าถ้าใครเนี่ยมองหาโน้ตบุ๊กหน้าจอ sizing สิบห้าจุดหก นิ้ว Katana เอ สิบห้า AI ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกนะครับ ราคาก็อยู่ที่ราว สี่หมื่น กว่าบาท ห้าหมื่น กว่าบาท แต่บอกเลยว่าซื้อจริงบางร้านก็จะมีส่วนลดมีโปรโมชั่นให้เราได้เลือกซื้อกันอีกทีหนึ่งสำหรับในคลิปนี้AdminPongขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วย ขอบคุณและสวัสดีครับ